คำอธิษฐานขอการอภัยบาป และต้อนรับพระเยซูคริสต์ ขอให้พี่น้องหลับตา ตั้งใจ และอธิษฐานออกเสียงดัง ตามนี้นะคะ ข้าแต่พระเจ้า ผู้สร้างฟ้าสวรรค์ และแผ่นดินโลก ลูกเข้ามาหาพระองค์ เพื่อยอมรับว่า ลูกเป็นคนบาป ลูกเคยทำผิดพลาดมากมายในชีวิต บัดนี้ลูกขอกลับใจใหม่ มาเป็นลูกของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรด ยกโทษความผิดบาปทั้งสิ้นของลูก ลูกเชื่อว่า พระเยซูเป็นพระเจ้า มาเกิดเป็นมนุษย์ มารับโทษความผิดบาปของลูก และหอบเอาโรคภัยไข้เจ็บของลูกออกไปจนหมดสิ้น จนสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน และยอมชดใช้ข้อกรรม เวรกรรมทางจิตวิญญาณแทนลูกจนหมดสิ้น ในวันที่3พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ เสด็จกลับสู่สวรรค์ ประกาศว่า ลูกได้รับการอภัยบาป พ้นจากคำสาปแช่ง และหลุดพ้นจากเคราะห์กรรม เวรกรรมทั้งหมดแล้ว ลูกขอต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด มาเป็นพระผู้ไถ่บาป และมาเป็นพระเจ้าของลูก ลูกจึงมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ได้รับพรในฐานะเป็นลูกของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรให้ลูก มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ปกป้องลูกและทุกคนในครอบครัว ให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ โปรดทรงสอนลูก และนำทางลูก ให้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ตามน้ำพระทัยพระองค์ เพื่อพระเจ้า จะได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน